สวัสดีนะคะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้ซูมีเมล มาส่งหน้าบ้านเลย แต่บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังแต่ว่าแฟนซูบอกว่าเป็นของซูว่าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามันคืออีหยังเนาะค่ะเนาะมาลุ้นกันเลย แต่ซูบ่ได้สั่งของนะคะ น่าจะเป็นแฟนซูล่ะค่ะ เดี๋ยวซูเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกับซูเนาะค่ะเนาะ ว่ามันคืออีหยัง กล่องใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ มาเด้อค่ะเพื่อนมาลุ้นกับสูเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่ามันคืออีหยัง <laughs> ก็สิเป็นแฟนสูเหรอค่ะ สั่งมาให้แต่ว่า อยากจะเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะเก็บวิดีโอไว้ว่าเอามาไว้ให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำ บ่อยากลุ้นผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวซูก็จะได้เตรียม กรรไกรกันเด้อค่ะ มันต้องใส่กรรไกรหรือเปล่านี่ จริงๆบ่ต้องนะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลย เปิดยากอยู่เด้อค่ะนี่มันว่าก็ได้ บ่เปิดหรอกค่ะ ตัดเอาเลยดีกว่า ง่ายดี อ่า ว่าสิตัดเอาก็ตัดบ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะเพื่อนๆมันเหมือนมันมีห้อยนี่ไง ใส่กรรไกรตัดเอาดีกว่ามันจึง ออกมาสวย เอ้ย ได้แล้ว โอ้ย <laughs> บ่อยากจะแนมอีกแล้ว <laughs> จะว่ารุ่นแบบใดรุ่นแอบส่องเจ้าของผู้เดียว มาได้อค่ะเพื่อน ติง เพื่อนมันคือแนวรีดผม เพราะว่า เอ่อ ตอนที่ว่าซู รีดผมอยู่อะค่ะ แล้วอยู่ดีๆมันก็ไฟมันดับไป แล้วก็ซูก็ได้ยินเสียงตีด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 ซูก็เลยเอิ้นแฟนมาเบิ่ง ซูบอกว่าซูบ่กล้าใส่ดอกย้านมันระเบิดใส่หัว บัดนี้เพราะว่า อันเก่าอ่ะ มันระเบิดอีหลี มันมันบ่แม่นระเบิดมันเหมือนโป๊ะจั่งซี้มันแตกมันช็อตค่ะเพื่อน <laughs> โยนทิ้งแทบบ่ทัน เออซูก็เลยเราก็เลยแบบพาไปเบิ่งอยู่ในบูธเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ในบูธน่ะ ถามว่ามันมีอันดีบ่ มันก็ดีค่ะ มันก็ดีอยู่แต่ว่า มันบ่มีอันถูกใจ เพราะว่าซูเป็นคนผมหลายผมหนาซูต้องการที่แบบว่า ไดร์ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือยามสิไปเฮ็ดงานก็ต้องรีดผมให้มันได้เร็วที่สุด คือความร้อนต้องเพียงพอ สำหรับสูเนาะค่ะเนาะไปอันน้อยอันความร้อนบ่เพียงพอนี่บ่เต็มอยู่นั่นที่ซื้อมาให้สูนี่ใช้บ่ได้จักอันสูบ่เอา จะต้องเป็นอันที่ว่า จะต้องเป็นอันที่ว่าสูใช้แล้วสูถูกใจแล้วก็โดนใจสูแล้วก็ไวนำเพราะว่าสูเป็นสูงานสูอะมันต้องเฮ็ดแบบ เข้าเช้า เข้าแต่เช้าแล้วก็ว่องไวมารีดใช้ชั่วโมงสองสามชั่วโมงสิบ่ได้เลยต้องต้อง ต้องอ่า รวดเร็วทันใจค่ะ เดี๋ยวสูจะเอาอันอันเก่าให้เบิ่งนะคะที่มันพังแต่ว่ามันใช้ดีมากกว่าเราจะหาให้ได้นี่ก็คือว่าคันเราสิไปสั่งมาจากเมืองไทยเนาะค่ะค่าส่งค่าหยังมันก็บ่ได้คุ้มกันดอกค่ะราคามันก็บ่พอปานกันแหละ ก็เลยแล้วก็ต้องมาหาปลั๊กไฟที่มันให้มันเหมาะสมก็มันก็ยากนำยำปลั๊กไฟที่มันมันบ่บ่เข้ากันอะโหวตไฟกับอยู่นี่มันบ่คือกัน มันจะใช้ยากแน่เด้อค่ะสูอะ ก็มาได้นี่ของนี่เห็นบ่ค่ะก็ยี่ห้อเดียวกันล่ะค่ะนี่อันนี้คืออันเก่าเห็นบ่ค่ะอืม มันใช้ดีมากๆเลย มันบ่กินผมมันบ่เฮ็ดให้ผมเราแบบ เสียเลยล่ะอันนี้ดีมากๆนี่ค่ะ มันบ่เฮ็ดให้เราเฮ็ดให้ผมเราเสียเลย แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวเนี่ยตัวที่บอกนี่ค่ะไฟว่าเราสิเอาความร้อนแค่ใดแค่กดปุ่มเนี่ยปุ่มข้างๆเขานี่ค่ะเขาจะมีบอกเราสิเอาแบบใดจั่งใดมันก็จะมีบอกเราเนาะค่ะแล้วก็มีวิธีการทำให้เรา เอ่อ บ่รู้เราสั่งมาจากใดเนาะค่ะเนาะ เราสั่งมาให้ แล้วบัดทีนี้มันใช้ดีมากมันก็ใช้ได้โดนเด้อค่ะนี่ใช้คุ้มอยู่หลายปีอยู่ มันเพิ่งจะมาเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ค่ะเราเอ่อสูบอกเราว่า ฉันมี spare อยู่ spare แบบว่าสูจะชอบซื้อ อ่า แนวรีดผมอิหยังเสียใดพวกมื้อนี้ถ้าเกิดว่าเกิด ว่าพังขึ้นจั่งซี้นะ สูจะต้องมี spare อย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าบ่แม่นว่ามาพังตอนที่ว่ารีดผมจะไปเฮ็ดงานจั่งซี้ผมยัง บ่เป็นยังเบิ่งบ่ได้จั่งซี้ ก็บ่ได้เด้อค่ะสูจะต้องมี spare พังปุ๊บสูจะต้องมีตัวสำรองเลยคือเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ได้ได้เลยตอนที่สูกลับเมืองไทยรอบที่แล้วเนาะค่ะเนาะ สูก็ไปซื้อแนวรีดผมน้องบอกน้องน้องสาวสูเองอะค่ะว่าเพิ่นอยากได้แนวรีดผมดีๆจักอัน เออสูก็เลยพาเพิ่นไปเบิ่ง แล้วก็ซื้อให้เพิ่น ซื้อให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่า บัดทีนี้ซื้อให้น้องแล้วเจ้าของก็อยากได้ <laughs> ก็เลยนึกในใจว่าอุ๊ยของของไทยเรานี่ความร้อนมันมันแรงมันดีแล้วราคามันก็ถือว่าโอเคนำ สูก็เลยซื้อมา ติดโตมานำตอนกลับเนาะค่ะเนาะให้น้องอันนึงแล้วก็เอากลับมานำเพื่อถ้าเกิดอันนี้มันพังสูก็คิดไว้ในใจอยู่เดะถ้าเกิดว่า มันพังปุ๊บสิสูก็จะได้มีสำรองใช้เลยค่ะ อ่าพอดีมันพังมันเป็นตามที่สูคิดอีหลีนี่ แต่มันคุ้มมากมันใช้หลายปีแรงสมกับที่ มันดีอีหลี แล้วก็อ่าสูก็เพิ่งมันเสียเมื่อวานสูก็ใช้ของที่ว่าซื้อมาจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ความร้อนเขาก็เร็วอยู่ค่ะ เนาะค่ะเนาะแล้วก็แฟนสุเราก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นอีหยังมันจังพัง มันซ่อมได้บ่หรืออีหยังได้บ่นั่นนะสุก็บ่อยากให้เราซ่อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดอีหยังขึ้นมาหัวสุมันสิไหม้ <laughs> หัวไหม้บ่คุ้มกันเด้อค่ะเนาะเพื่อนๆเอ่อพังก็คือทิ้งไปเลยเฮาบ่แม่นสั่งเนาะค่ะแล้วก็อ่าเอ่อแฟนสุเราก็เลยอยากเราก็เลยไปแกะเบิ่งเราเอาไขควงไปไปแกะ แกะเบิ่งว่ามันเป็นเพราะอีหยังเอ่อเราก็เลยไปเอาไอ้ตัว safety อะค่ะ มันเป็นปลั๊กแบบ safety เนาะค่ะเนาะ มาเสียบทดลองเบิ่งเราอยากรู้เราจะเป็นคนแบบอยากรู้อิหยังที่แบบว่ามันเกิดเพราะอิหยังจั่งซี้นะ มันซ่อมได้บ่มันแก้ไขได้บ่จั่งซี้นะ เราก็เลยไปเอาปลั๊กแบบ safety มาแล้วก็มาเสียบปลั๊กซูอยู่ข้างบนข้างบนบ้านห้องแต่งตัวซูเราเสียบอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยข้อยได้ยินเสียงโป๊ะว่าซั่น <laughs> เสียงก็ยังยังแตกดังโป๊ะ เสียงดังมากซูก็เลยตะโกนฮ้องมาว่าเกิดอิหยังขึ้น ไอ้ปลั๊กอันนี้ระเบิดบ่ตอนแรกเราบ่อยากบอกเด้ เพราะว่าซูห้ามเราไว้แล้ว เราก็เลยซูก็เค้นเราเราก็เลยบอกว่า เออ มัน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 แตกระเบิด แต่ว่าโชคดีนะที่ว่าฉันเอาไอ้ไอ้ปลั๊ก safety มาทดลอง มันก็เลยบ่เกิดบ่เกิดอันตรายว่าซั่นฉันก็ยืนทดลองห่างๆแหละ ก็เลย มันเกิดเพราะว่าสายค่ะนี่ สายไอ้ตรงเนี่ยมันช็อตหรืออีหยังเนี่ยแหละค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ อ่า สายของมัน มันช็อตเนาะค่ะเนาะก็เลยเอ่อต้องเอาทิ้ง ต้องเอาทิ้งค่ะ แต่ว่าสุ <laughs> เราก็มาเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบว่า มื้อเดียวเองอะเพื่อนๆมื้อเดียวอะนี่มันเป็นอ่าซูจะไปซื้อของพอดีของมันมายามมื้อเช้ามาส่งมีคนมากดกริ่งแล้วก็มาส่งของ แต่ว่าสุบ่คิดว่าเป็นของอิหยังของสุเลยสุคิดว่าแฟนสุสั่งของอิหยังที่ว่าใส่ในครัวเรือนจั่งซี้ค่ะเราชอบสั่งจั่งซี้นะเนาะค่ะเนาะก็เลยเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะไปซื้อของนี่เปิดกล่องก่อนว่าซั่นว่าเลาสิเป็นจั่งซั้นสุบอกอุ๊ยอย่าฟ้าวเปิด ฉันจะไปซื้อของก่อนมันมีอิหยังอยู่ในนั้นเป็นของฉันบ่ถ้าเธอให้ฉันเปิดสิของฉันแม่นบ่ของเธอล่ะแต่ว่าฉันบ่บอกหรอกมันคืออิหยังเธอต้องเปิดเบิ่งเองเออเออซั้นบ่เป็นอิหยังเดี๋ยวฉันจะเปิดเฮ็ดวิดีโอให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำว่าซั้น <laughs> ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาลุ้นมาลุ้นนำกันเนาะคะมาเบิ่งก็ถูกใจอยู่ค่ะได้ยี่ห้อเดิม ได้ยี่ห้อเดิม แล้วก็อันนี้ซูก็บ่ทันใช้เด้อค่ะซูจะเก็บไว้ spare เพราะว่าซูสิใช้ที่ว่าของที่ซื้อมาจากเมืองไทยก่อนเนาะค่ะเนาะใช้เขาถ้าเกิดมันพังปุ๊บนี่เลยตัว spare ซูจะเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าซูขาดบ่ได้อีหลีไอ้แนวรีดผม เพราะว่าอาบไดร์ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วซูจะต้องรีดผมเพราะว่าซูเฮ็ดงานอยู่เน็กเนาะค่ะเนาะอ่าซูบ่ต้องการให้ผมซูแบบว่าดูรุงรัง น่าเกลียดนะคะ แต่ว่าให้มันรีดผมได้เร็ว รีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มันเรียบ แล้วก็ไปเฮ็ดงานเลยจังซี่นะคะ ต้องการความเร็วแค่นั้นนะคะ เอาละค่ะ กะอยากมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้เห็นนำเนาะค่ะเนาะมันมันคืออีหยังก็มาลุ้นนำกันกับสุนั่นล่ะค่ะ สุก็บ่รู้ว่ามันคืออีหยังคือกัน เพราะว่ายามเฮ็ดซื้อหยังมาจั่งซี้เราบ่ค่อยบอกดอกแฟนสุเนี่ย ถ้าละถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้มาเปิดของแค่นั้นล่ะ ก็จะรู้เองว่าเป็นของของสุ ก็มาลุ้นโอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ่าสุก็จะลาเพื่อนๆไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะอ่าเอาไว้กลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ